ตามคำเรียกร้องของทุกคนนะคะ เมนูใหม่ของพี่เอมาแล้วนะคะ ก็คือทุกคนบอกว่ากินไข่พะโล้พี่เอแล้วชอบทำไมพี่เอไม่ทำพะโล้แบบว่าขาหมูบ้างนะคะ พี่เอเลยทำตามคำทุกคนขอนะคะ วันนี้นะคะพี่เอจัดเลยค่ะ ขาหมูใหญ่ ๆ กับไข่อีก10 ฟองนะคะ เป็นเมนูใหม่ให้ทุกคนเลือกนะคะ เมนูนี้ตั้งชื่ออะไรดีนะ ไข่พะโล้บ้านเอศุภชัย ขาหมูพะโล้บ้านเอศุภชัยใส่ผักพี่เอตั้งชื่อดีกว่า ขาหมูบ้านเอศุภชัยใส่คะน้าฮ่องกงนะคะ พร้อมไข่อีก10 ฟองนะคะ และมีน้ำจิ้มแบบดุ้งๆนะคะ ที่ทุกคนบอกว่าทำไมพี่เอไม่ทำน้ำจิ้มขายวันนี้นะคะ พี่เอแถมน้ำจิ้มไปให้ด้วยเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ นุ่มมากเลยค่ะละลายในปากเลยค่ะ ทุกคนค่ะพี่เอขอตักแบบกินกับข้าวเลยนะคะหม้อนี้พี่เอขอจองคนเดียวนะคะ ราดเลยค่ะ นี่ค่ะ นิ่มมากเลยอะค่ะ มันนุ่มจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูหมูสิคะเห็นไหมคะดูหนังดูขาหมูพี่เอละลายเลยค่ะคือขาหมูพี่เอใช้หมูตัวเดียวกับที่ทำพะโล้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นความละลายของมันก็คือละลายเหมือนกันนี่เนี้ยค่ะ นึกออกปะนี่ค่ะทุกคนค่ะ ขออนุญาตนะคะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วยนะคะ ขอตักหมูก่อนนะคะ โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ ทุกคนขาขอหั่นหมูก่อนนะคะ นี่ค่ะ ชอบขาหมูด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แนะนำให้ทำนะคะ นี่ค่ะ เวลาได้ขาหมูตักมาเทใส่จานแล้วนะคะราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะนะคะ เราก็กินแบบนี้เลยค่ะ อร่อยมาก ฟินมาก แต่พี่เอมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ ผักคะน้าฮ่องกงนะคะ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขาหมูตุ้มๆใหญ่ ๆ นะคะ และแถมไข่อีก10 ฟองนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็เหมือนไข่พะโล้บ้านพี่เอเลยค่ะ แต่เปลี่ยนเป็นขาหมูอันใหญ่เลยค่ะ และมีผักคะน้าฮ่องกงนะคะ และมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรพี่เอศุภชัยนะคะ จากตัวพี่เอนะคะ ส่งไปให้ด้วยค่ะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ พร้อมส่งค่ะ